สวัสดีครับวันนี้ Sararif นะครับมาที่ร้านชาบูนะครับก็เป็นร้านที่ชื่อว่าชาบูบังนะครับอยู่ข้างหลังหัวละสองร้อยเก้าสิบเก้านี่เองเดี๋ยวเราเข้ามาว่าข้างในเป็นยังไงกันนะครับ
ก็ร้านนี้นะครับเป็นร้านชาบูอยู่แถวย่านๆตือเบาะนะครับหัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการสั่งเนื้อที่พรีเมียมกว่านี้ก็เพิ่มราคาไปครับซึ่งตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับบรรยากาศของร้านโอ้โหบอกเลยครับว่าจัดแต่งสวยเลยครับเป็นบรรยากาศสวนแล้วก็มีการใช้ไม้ไผ่ในการประดับประดาตอนนี้เราเองก็ได้หม้อชาบูแล้วนะครับซึ่งโซนในการนั่งนะครับสามารถนั่งได้ตั้งแต่ในที่เป็นอาคารแล้วก็โซนที่เป็นสวนหย่อมก็เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูกันนะครับว่ามีอะไรให้กินกันบ้างนี่ก็จะเป็นโซนเนื้อนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าเนื้อเราจะเอาอะไรแล้วก็เป็นโซนทะเลเป็นโซนไก่ต่างๆแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ใส่น้ำแล้วก็มีของทานเล่นพวกไอศกรีมนะครับส่วนใครที่เป็นสายซูชิร้านนี้ก็มีเหมือนกันครับพร้อมกับมีเมนูของทอดซึ่งใครที่ชอบนั่งร้านสไตล์ประมาณนี้เลยครับบอกเลยว่าโอ้โหสบายตามากกับบรรยากาศที่เป็นเหมือนธรรมชาติส่วนตอนนี้เราเองก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับก็ใส่ผักอะไรกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเลือกเนื้อมาลองกันดูว่าเนื้อร้านเนี้ยเด็ดหรือเปล่าส่วนน้ำจิ้มจะรสชาติเป็นยังไงก็ใส่เนื้อให้ครบกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาลองกินสักคำหนึ่งก็อยากลองเมนูน้ำซุปกันก่อนนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าน้ำซุปร้านเนี้ยก็อร่อยเลยครับเราก็จะมาต่อกันด้วยเนื้อนะครับซึ่งเนื้อเราก็ใส่ไปแล้วเดี๋ยวเราใส่เพิ่มในส่วนที่เป็นเสือร้องไห้กันบ้างซึ่งมันแบบเนี้ยโอ้โหบอกเลยว่ารสชาติน่าจะแบบชุ่มฉ่ำน่าดูเลยก็สลับเนื้อคำแรกเราจุ่มด้วยชาบูกันก่อนนะครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเอาแบบชุ่มๆไปเลยโอ้โหคำแรกครับอือหืออร่อยเด็ดเลยแล้วก็ตามด้วยหมี่หยกนะครับที่ Sararif ชอบกินแบบนี้ครับคือนี่ขนาดกำลังตัดต่อคลิปบอกเลยครับว่าโหท้องร้องอยากจะกลับไปกินใหม่อีกสักรอบเลยก็มาดูบรรยากาศการกินแล้วกันนะครับก็เราเองก็ใส่เนื้อที่เราได้มาเนื้อก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับก็ถ้าใครสายชาบูก็บอกเลยครับว่าร้านเนี้ยก็ราคาไม่ได้แพงนะครับเนื้อก็ดีก็ลองมาทดลองกันได้นะครับกับร้านชาบูบังครับก็ส่วนใครที่ชอบเนื้อหาแนวกินเที่ยวแล้วก็มีเสริมธุรกิจหน่อยๆก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ติดตาม Sararif กันด้วยนะครับ